ความก้าวหน้าการพัฒนาเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ไอ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นประเทศแห่งนวัตกรรมตามนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ คณะกรรมการนโยบายการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก มีมติเห็นชอบการพัฒนาเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ไอ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นผู้จัดการโครงการเพื่อเดินหน้าพัฒนา อี อี ซี ไอ ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร อี อี ซี ไอ ตั้งอยู่ในเมืองอัจฉริยะวังจันทร์วัลเล่ จังหวัดระยอง ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างอาคารสำนักงานใหญ่ อี อี ซี ไอ ระยะที่ หนึ่ง บนพื้นที่รวมกว่า สี่หมื่น ตารางเมตร จะแล้วเสร็จพร้อมดำเนินการในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในอาคารสำนักงานใหญ่ ประกอบด้วยพื้นที่สำหรับการทำวิจัยขยายผล อาทิ โรงงานต้นแบบ พื้นที่ทดสอบนวัตกรรม รวมทั้งยังมีพื้นที่สนับสนุนการทำงาน เช่น ศูนย์จัดแสดงนิทรรศการ Co-working Space ความคืบหน้าด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชิงเทคโนโลยีและนวัตกรรม ปัจจุบันมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเตรียมความพร้อมเทคโนโลยีในด้านต่างๆ เพื่อรองรับการเติบโตของภาคอุตสาหกรรม และการขยายผลงานวิจัยไปสู่เชิงพาณิชย์ประกอบด้วย ศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืน สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมของไทย สู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โรงเรือนปลูกพืชอัจฉริยะทดลองปลูกพืชสมุนไพรในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุม เพื่อกระตุ้นการผลิตสารสำคัญทางชีวภาพ โรงเรือนปลูกพืชฟิโนมิกส์ ศึกษาการเจริญเติบโตและการตอบสนองของพืชต่อสภาวะแวดล้อมต่างๆ เพื่อให้ได้พันธุ์พืชที่มีคุณสมบัติตามต้องการ โรงงานผลิตพืช เทคโนโลยีการปลูกพืชในระบบปิด เพื่อสนับสนุนการผลิตพืชเศรษฐกิจและพืชสมุนไพรในเชิงอุตสาหกรรม โรงงานต้นแบบ ไบโอรีไฟเนอรี่ ขยายผลและปรับแปลงเทคโนโลยีการแปรรูปผลผลิต และวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรที่มีมูลค่าต่ำ สู่สารสกัดที่มีมูลค่าสูงทั้งในและต่างประเทศ สนามทดสอบยานยนต์ขับขี่อัตโนมัติเพื่อพัฒนานวัตกรรม และการทดสอบมาตรฐานยานยนต์อัตโนมัติของไทยให้ได้มาตรฐาน โรงงานต้นแบบแบตเตอรี่ทางเลือก ผลิตต้นแบบแบตเตอรี่ปลอดภัยสำหรับใช้ในระบบกักเก็บพลังงาน หรืออุปกรณ์ที่ต้องการความปลอดภัยสูง เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน ระดับพลังงาน สาม จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งเปรียบเสมือนกล้องจุลทรรศน์ขนาดใหญ่ ที่สามารถมองเห็นโครงสร้างระดับอะตอมของวัสดุ ทำให้สามารถสนับสนุนการออกแบบวัสดุสมัยใหม่ เช่น การออกแบบโมเลกุลยา อาหารโปรตีนสูง โลหะทนความร้อนสูงเพื่อใช้ในอากาศยาน หรือวัสดุกำลังสูงน้ำหนักเบา ความคืบหน้าด้านการสนับสนุนอุตสาหกรรม สวทช เร่งเดินหน้าพัฒนาดัชนีชี้วัดความพร้อมอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ของประเทศไทย หรือ Thailand ไอ โฟร์ Index เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยยกระดับอุตสาหกรรมไทยสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ รวมทั้งยังให้การสนับสนุน เอส เอ็ม อี ในพื้นที่ อี อี ซี เพื่อเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการ และยกระดับขีดความสามารถในการปรับใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม ความคืบหน้าด้านการพัฒนากำลังคน สวทช ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งการสร้างบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมต่างๆ ผ่านการให้ทุน และการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในพื้นที่ อีกทั้งยังจัดตั้ง Reskill Upskill New Skill Academy หรือ อี อี ซี ไอ Runs Academy เพื่อเพิ่มทักษะขั้นสูง และทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานสมัยใหม่ให้แก่ภาคอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนา Innovation Launchpad ให้เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยผลักดันผู้ประกอบการสตาร์ทอัพวิสาหกิจฐานนวัตกรรม ให้สามารถก้าวข้ามหุบเหวมรณะ ประสบความสำเร็จในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ความคืบหน้าด้านการสนับสนุนชุมชนและเกษตรกร สวทช ได้ดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยี และองค์ความรู้ด้านการเกษตรสู่ชุมชนในพื้นที่ภาคตะวันออก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และประชาชนในพื้นที่ การพัฒนา อี อี ซี ไอ ซึ่งจะพร้อมเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันประเทศไทย สู่ศูนย์กลางนวัตกรรมชั้นนำระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถเชื่อมโยงการพัฒนานวัตกรรม และการลงทุนกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคทั่วประเทศ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ต้นแบบในการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ยกระดับอุตสาหกรรมเดิม สู่อุตสาหกรรมใหม่ ควบคู่กับการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไทยในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน